เฮีย มันลำบากกว่าพวกมึงอีก
ผู้ช่วยเชฟครับ เข้มจีจี้ ผัดโดยจากกล้วยครับ
ฮะ อะไร
วิดีโอ
คอนเทนต์เนี้ย
อาพีใครสวดของแห่เลย
อืม
เป็นดาวลงใหม่
60 นาทีกับข้าว
วันนี้เสนอเมนูอะไรสามชั้นผัดฉ่า
ตอนเย็นมีใครเข้าเวรป่ะ
กินข้าวตี 2
รอไปช่วง6 โมงถึง2 ทุ่มไม่มีใช่ไหม
ผัดฉ่าทหาร
6 โมง
แดกได้ก็แดกก่อนเลย
ไม่มีครับ
แดกไม่ได้ก็ต้องแดก
ไม่ถ้าไม่มีเดี๋ยวเย็นจะแน่ๆต้มมาม่าไง
6 โมง 2 ทุ่มมีใส่วะไป
มีไหม
มันหมูเริ่มออกแล้ว
โมงบ่
6 โมง 2 ทุ่มวันนี้
มีป่ะ
แม่นโตบ่
มา เข้าแล้วเข้าวันนั้น วันนี้วันที่ 9แล้วเนาะ
เออเออที่เก้า
ผัดกบ
เฮ้ยน้ำปลาเราหมดเหรอ
ครับจ่า
แล้วมึงไม่บอก
ผมก็เพิ่งเดินมาเจอ
มี 6 โมงมี4 โมงถึง6 โมงเหลือ
4 โมงถึง6 โมง4 โมงถึง6 โมงไม่เป็นไร
โอเค
เราจะกินข้าวก็ประมาณ6 โมงบ่ายอยู่แล้ว ก็
ไม่มีครับดึกไม่มีครับ
เออได้ทำไอ้ต้มมาม่ากินกันร้อนๆเนี่ย
วันนี้มาม่าหม้อไฟเหรอ
มาม่าหม้อไฟอะ
จัดไป
นี่ครับ
creator อาหาร
ผู้ช่วย เชฟ นี่ครับเชฟ นำโดย
ไฟไม่แรงเลยวะ
จากกล้วยครับ
แก๊สหมดเดี๋ยวต้องไปเติมอีกมึง
น้ำตาลสับปะหลัง
ไม่มีน้ำปลาเว้ยวันนี้
หน้าตาชวนรับประทานครับ
ตอนแรกจะเอาหาปลาหมึกกรอบมาใส่พวกมึงด้วยแม่งไม่มีขายอีกร้านค้า
น่าจะมีแต่ไก่กับหมู
มีแต่ไก่กับหมูแล้วก็เป็นปลาหมึกขาวอ่ะ เอามาผัดเดี๋ยวมันยุบ
หน้าตาน่าอร่อยครับ
พร้อมแล้วลุย อันนี้แบบว่า ดับกลิ่นหมูก่อน กระจาย เดี๋ยววันหลังทำผัดขิงให้กิน อร่อยกว่าโรงเลี้ยงกัน
นี่เป็นอาหารเช้าครับ
อาหารเช้าก็แสบดากแล้ว
หอมใบมะกรูดนะจ๊ะ
ใบมะกรูดนั่นแหละตัดกลิ่นหมู เคลียร์
เดี๋ยวแม่ทัพลงพื้นที่ครับ
นะ ลงมาชิมไหม